อ๋อใช่ครับ
ไปต่างประเทศ
ดีใจมากหลังจากที่ไม่ได้บินนานมาก คนอื่นเขาบินแล้วก็ได้แต่อิจฉา
กี่ปีกี่
เราว่า
ปีพี่ต่อไม่บิน
ซ้อมเป็นยังไงบ้างครับซ้อมพูดเห็นว่าเมื่อกี้ซ้อมพูดเก่งมากเลย
ไม่เก่งแบบพยายามอยากอยากสื่อสารกับเขาให้ได้บ้างเพราะเราก็ไม่ได้แข็งในด้านภาษา
เออได้ไปกี่ประโยคนะ
แต่ว่าดีใจเพราะว่าเป็นเป็น fan meet แรกที่ประเทศฟิลิปปินส์
ค่ะ
อืม
ใช่ครับ
อันนี้คือเล็งไว้มันไป Asia tour หลายๆที่หรือยังไงฮะ
เหมือนครั้งที่แล้วจริงๆผมอ่ะอยู่ระหว่างทัวร์ของที่จีน
อ่า
แต่ว่า โควิด
ซะก่อน
โควิดมา
โผล่มาครับ
ใช่แล้วแผนทุกอย่างมันก็แบบเปลี่ยนด้วยเทรนด์ต่างๆมันก็เปลี่ยนด้วยตอนแรกก็ดีใจมากครับที่แบบมีมี fan meet ติดต่อมาก็แบบเหมือนว่าอาจจะเป็นก้าวแรกที่เราอยากจะลองบินออกไปดูอีกสักรอบ
เออก็คือไปเดินฟิลิปปินส์ก่อน
อันนี้คือเริ่มเริ่มรื้อใหม่หมดเลยใช่ไหมแบบไม่ได้เอารูปแบบเก่าที่เราวางแผนจะทำไว้มา
เหมือนเดี๋ยวนี้ผมว่าความคิดใน fan meet อะผมก็สนใจมากขึ้นแต่ว่ารูปแบบอะเราก็พยายามคิด adapt จากสิ่งที่เราเห็นว่ามันมีอยู่เยอะๆแล้วเราก็อยาก adapt ให้มันเป็นของตัวเองเพิ่มขึ้นอย่างเช่นตอนที่ลง fan meet ฟิลิปปินส์ไปอะก็คือ feedback ฝั่งไทยมันก็ระอุนิดหน่อยว่า
อ๋อว่าทำไมไม่มีไม่มีอะไรอย่างนี้
อ่าใช่ เพราะตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนโควิดอะฮะผมไม่มีที่ไทยเลย
อืม
ใช่ก็เลย รอก่อน
อ้าว
คิดอยู่คิดว่าจะมีอะไร
อ๋อ
เพราะมันจะพิเศษ
มันจะเน้น อืมมันจะอืม
ที่สุด
ใช่ผมผมกำลังหารูปแบบในแบบของตัวเองอยู่
ก็คือจะเน้นร้องหรือเน้นโชว์หรือยังไม่รู้เลยรู้ก่อน
ใช่คือตอนนี้กำลังแบบค่อยๆคุยกับตัวเองว่าเราอยาก
โอ้
อะไรบ้าง
ว่าอยากทำอะไร
เพราะอย่างอย่างแฟนคลับอย่างคนไทยอย่างเงี้ยมันพอเป็นภาษาหลักเราอะฮะมันมันจะค่อนข้างหลากหลายกว่า
อ่า
อืม
ใช่ก็จะแบบ
น่าจะว่าที่วาไรตี้เยอะ
แล้วก็อยากให้เขารู้สึกจริงๆว่าเราให้เขาด้วยใจเราทำเพราะเราอยากให้มันรู้สึกว่าพิเศษจริงๆ
อย่างที่ฟิลิปปินส์พอประกาศไปแฟนๆให้ feedback มายังไงบ้างพี่ต่อ
การตอบรับยังไงบ้าง
ก็ดีนะครับแต่ว่าเหมือนตอนเนี้ยมันยังอยู่มันมันเหมือนแค่ปล่อยโปสเตอร์ออกมา แต่เดี๋ยวก็จะค่อยๆปล่อยคลิปปล่อยเอ่ออันอื่นๆออกมาอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ถ้ามันไปถึงแฟนๆฟิลิปปินส์แล้วกันก็คือจริงๆแล้วอยากบอกว่าสิ่งที่ผมจะให้คุณใน first fan meet ครั้งเนี้ย ไม่เคยให้ใน fan meet ไหนมาก่อน
เฮ้ย
แสดงว่ามีเซอร์ไพรส์
หมายถึงว่าในในผังทุกอย่างที่มันออกมามันมีเหตุผลของมัน
อ่า
อืมจะมีฝึกร้องเพลงตะกะล็อก ไปไหมคะ
เอออันอันนั้นดูเป็นเอ่อ
challenge ไป
มหรสพที่ทุกคน
อ่า
ที่ทุกคนทำ
อ่า
เออ
ไม่แต่ว่าผมรู้สึกมันน่ารักนะ
อืม
ใช่น่ารัก
แต่ต่อก็ซ้อมซ้อม
แต่ก็มีซ้อมประสุด
สุ
แล้วก็คิด
ด
สุด
คิดด้วยตนเอง run แบบ run โชว์ทั้งหมดด้วยตนเองหรือเปล่า
เออก็ช่วยกันดีไซน์ครับเพราะว่าจริงๆที่นู่นก็จะมีพี่ๆที่เขาเป็นเหมือนกับเออเป็นคนจัดที่เป็น professional ที่นู่นก็ช่วยกัน
เป็น organizer อยู่แล้วใช่ไหมเอออันนี้คือที่เดียวก่อนเลยใช่ไหมพี่ต่อที่ฟิลิปปินส์
ใช่นะตอนนี้มาที่นี่เพราะว่าพอที่นี่เสร็จมันก็จะเข้า loop ปลายปีปลายปีผมก็อาจจะเปิดละครแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่แฟนไทยก็คือแบบรอไปเลยสิ
ไม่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 
มันมัน
ไม่ไม่ได้ขนาดนั้น
<laughs> เออ
มันมีกดกดดันหรืออะไรไหมแบบว่าเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นแฟนมีตครั้งเดียว
ผมว่าไม่ได้กดดันในแง่แฟนเลยครับ
เออ
กดดันตัวเองเพราะพูดตรงก็คือมันเหมือนสนิมเราขึ้นเหมือนกันนะเราเราไม่ได้
เออ
อืม
ออกไปนานอย่างเช่นล่าสุดที่ผมไปอีเวนท์ที่สิงคโปร์มาอย่างเงี้ยมันก็แบบ มันมันไม่ชินเหมือนเมื่อก่อนที่เราเมื่อก่อนเราบินตลอดเวลา
มันยังไงมัน มันเกิดอาการยังไงตอนที่ไป
มันเหมือน feel แบบมันมันไม่ชินอ่ะ
เออ
เออมันมันมันแค่มันเป็นคำว่าไม่ชินใช่มันเหมือนกับว่าเอ้ยเรามาเริ่มใหม่หรออะไรเงี้ยแต่ก็ดีรู้สึกว่าสดดีเป็นแบบเด็ก
เออ อ่า อ่า
อ่ะแล้วทีนี้รับ
สดเฉย
สดใหม่
รับรับงานต่างประเทศบ่อยขึ้นไหมจะได้แบบกลับมาชิน
ก็ถ้ามีโอกาสครับ
อืม
ถ้ามีโอกาสก็ก็อยาก
อ่ะ
อืมอ่ะพี่ต่อมาพิธีกรบ้าง
ครับ
ล่าสุดมาเป็นพิธีกรครั้งแรกเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า Survivor
ย้ำกันอีกครั้งพี่ยงอยากจะให้ใช้คำว่า Big Brother นะครับ
ใช
อ่าเป็นพี่ใหญ่เลย
่
ก็จริงๆมัน ก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะ
อ่า
ว่าไม่ได้อยู่มาปีแรกๆ
เออ
แต่ก็ไม่ได้อยากให้คนรู้สึกว่าเราแก่นะครับ
เออ
เพราะว่าผมก็ยังละอ่อนได้อยู่
อ่า
เออ
แล้ว
แต่ก็เต็มที่แหละเพราะว่าใน เจ็ดแปดเก้า Survival ถ้าใครติดตามอ่ะมันไม่ใช่มีแค่น้องๆยี่สิบสี่คนที่เติบโต
ใช่
เออ
ธนภพเองก็พยายามเติบโตอยู่
คุณก็เติบโตด้วย
ใช่ก็ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ
ได้
การทำนองการทำงานน้องๆนี่มันเป็นไงบ้างครับผมมันต้องเพิ่มแรงพลังงานขนาดไหน
ผมรู้สึกว่าผมก็ใช้พลังงานกับพวกน้องๆเยอะนะเพราะว่าเด็กรุ่นนี้ มันมีคำถามในหัวตลอดว่าพี่ยงไปหามาจากไหนอะ
ที่
เออ
ทำไมอ่ะ
แบบเด็กที่แบบดูพร้อมดูเก่งขนาดนี้แล้วก็รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นกลุ่มในวันที่เขาเดบิวต์เขาจะถูก support ในแบบที่คนจะ support เขาเพราะคุณภาพ
เออ
เด็กรุ่นนี้กับรุ่นคุณมันต่างกันยังไงสมัยเราเป็นวัยรุ่นกับสมัยนี้กับสมัยเด็กสมัยนี้
เด็กรุ่นนี้
เขายังเป็นรุ่น
อุ้ย
เขายังเป็นรุ่น
ดุยดุยดุย
อุ้ย
เขายังเป็นรุ่นพี่อยู่
ทำไมอ่ะ
อุ้ยโดนบูลลี่อะครับ อุ้ย
เพิ่งนึกได้
ไม่ต่างแต่ว่าด้วยความเหลือบของปีแล้วกัน
เออ
มันก็เหมือนกับอาถามว่าเขามีโอกาสได้เห็นตัวอย่างเร็วขึ้นไหมใช่เหมือนแบบสมัยก่อนกว่ากว่าผมจะเข้า
อืมอืม
YouTube หรือ
อ่า
หรือสื่อต่างๆมันมันไม่ได้ไวเท่านี้ทุกวันนี้มันคือเหมือนกับแบบ
เขา
นิ้วเดียวหรือหลานผมเนี้ยสามขวบก็คือทำได้ใกล้จะเท่าผมแล้ว
อืม เออ
สำหรับอุปกรณ์เทคโนโลยี
ตอนนี้ทางลัดเนอะ
แล้วแล้วได้ part อืมแล้วได้ part พิธีกรเราเราสอบผ่านไหมพี่ต่อสำหรับในมุมของเรา
ประเมินประเมินตนเอง
อู้อันนี้ก็อาจจะให้คนดูแล้วก็หลักๆอยากจะบอกว่ามันก็ยังไม่ใช่อาชีพหลักผมด้วยแหละ
อืม
จริงๆผมแค่รู้สึกว่า อยากให้มันเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เราจะบอกว่าเราอะทำได้มากกว่านั้น
อ่าอ่า
อยากอยากให้เห็นแบบนี้มากกว่าไม่ได้แบบรู้สึกว่าอยากจะให้รู้สึกว่าเฮ้ยนายจะต้องเป็นพิธีกรที่อย่างนั้นอย่างนี้สิ
เออ
อ่า
คือผมก็เป็นผมเนี่ยแหละ
เออ
คือสุดท้ายแล้ว character ของรายการมันก็ถูกวางมาแบบนี้
อืม
มันมันอาจจะไม่ใช่วิธีการที่มันเหมือนวาไรตี้ ที่เราเห็นเห็นมามันเหมือนกับรูปแบบรายการเยอะอย่างเช่นถ้าถ้าใครได้ดูก็จะรู้ว่ามัน มันมีส่วนที่มันแตกต่างอยู่
อ่ะถามละครพี่แอนนิดนึงที่คนก็ยังรอลุ้นอยู่ไงว่าจะจับคู่แมทอ่ะ
อ่า
อ่า
มีติดต่อมาบ้างไหม
แล้วพี่คิดว่าไงครับ
อยากให้เล่น
ปลายปีปลายปีรู้เลย
อ๋อแสดงว่า
มันมีโอกาส
พี่พี่เขาเปิดกล้องปลายปีหรือเปล่านะ
อ่า
อ้าวเอาแล้ว
คือตอนนี้เหมือนแฟนแท็กแฟนๆอ่ะรอรอแบบรอติดตามเลยพอมีข่าวมาแล้วเหมือนเขาตื่นเต้นกันใหญ่กับโปรเจกต์นี้
ก็ขอบคุณที่ติดตามแต่ไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะครับผมก็เล่นกับพี่ๆไปงั้นแหละหมายถึงว่า
ไม่จ่าย
คือผมเอาตรงๆนะที่ผมตอบเงี้ย
ที่เมื่อกี้ไม่รีบอ่ะ
ไม่รู้
<laughs>
ก็เลยบอกไงว่าเดี๋ยวปลายปีก็รู้อะไรเงี้ย
เออ
พี่แอนจีบไหมพี่แอนจีบไม่ตอบไม่ให้ไม่ใช่โปรเจกต์เนี้ยแต่แบบที่ผ่านมาพี่แอนเคยจีบทักทามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลย จริงๆผมเป็นฝ่ายจีบเขาก่อน
อ่า
เรื่องจริง
เออเออเออ
ณร้านตัดผมแห่งหนึ่ง
บอกเขาว่า
เออ
บอกพี่แอนว่า
คือผมมาอยู่ๆก็พูดกับพี่ที่ตัดผมให้ประจำว่าเนี่ยพี่ผมอยากทำงานละครกับพี่แอน
อ่า
ซึ่งพี่แอนน่ะ ทำสีอยู่โต๊ะข้างๆเรื่องจริง
<laughs>
เออ
เออ
อันนี้เรื่องจริง
พูดลอยๆพูด
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
ลอยๆให้เขาได้ยิน
เออ
ไม่แล้วผมไม่รู้ว่าเป็นเขา
อ่าอ่าแล้วพี่แอน
อ๋อ
แล้วคือพูดด้วยความแบบ
หันมา
ด้วยความจริงใจสุดๆแต่เขาอาจจะรู้สึกว่าอ๋อหรือว่าเด็กคนนี้รู้นะว่าฉันนั่งอยู่
เออ
เออ
ข้างๆแบบตอนตอนที่มามาคุยกันตอนงานพี่แป้งทีหลังอะไรเงี้ย
อ๋ อ
ก็คือเขาก็ถามว่าวันนั้นรู้ใช่ไหมว่าพี่นั่งอยู่เลยอวยผมว่าเอาตรงๆนะไม่รู้
อ่ะก็รอลุ้นรอลุ้น
อ่า
รอลุ้นเนาะ
อ่าโอเค
ถ่ายรูป
อ่ะพี่ต่อก็มีนะพี่ต่อหนึ่งสองหนึ่งสองครับ
อ่ะต่อต่อก็
อ่ะด้วยค่ะพี่ต่อสายตาหนึ่งสอง
อ่ะต่อพี่ต่อเลยลูก
ตกไปตกไป
อะไรนะ
มา
ขอคารวะพี่จอยวันนี้หนูรักพี่จอย
อ่ะต่อหนึ่งลูกค่ะลูกหนึ่งสองสาม
I love
พี่ทีค่ะต่อหนึ่งสอง
ได้ เดี๋ยวรอให้เขาหันก่อน
อันไหนก่อน
ฝั่งนู้นก่อนอ่ะฝั่งนู้นให้เสร็จก่อน
กว่า
ฝั่งนู้นให้เสร็จก่อน